ชี้แจงการโอนเงินแก่ผู้ประกันตนทุกมาตรา กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ก็มาพบกับแอดมินในวันที่ 13 กันยายน 2564 นะคะ วันนี้ทางช่องก็จะมาอัปเดตข่าวสารสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับการโอนเงินประกันสังคมทุกมาตรานะคะ ก่อนไปรับฟังทางช่องก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับฟังข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ เราก็ไปเข้าเนื้อหากันต่อเลยค่ะ ชี้แจงการโอนเงินเยียวยาแก่ผู้ประกันตนทุกมาตราสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิเยียวยา 2 เดือน ก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะคุณผู้ชม 13 จังหวัด แต่ยังไม่ได้รับเงินโอนเยียวยาทางประกันสังคมจะทำการโอนเงินให้ท่านแบ่งเป็น 2 เดือน เดือนละ 5,000 บาท ซึ่งคาดว่าจะเริ่มโอนให้งวดแรกในเดือนกันยายนนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นวันที่ 20-30 กันยายนนะคะ ซึ่งหากประมวลผลเสร็จไวจะสามารถโอนได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ โดยวันโอนเฉพาะรายก็คือคนที่ยังไม่ได้นะคะ ผู้ประกันตนสามารถเช็ควันโอนที่แน่นอนได้ที่ www ประกันสังคมนะคะสำหรับทุกมาตราที่รอรับเงินในเดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 จะได้รับการโอนเงินภายในเดือนกันยายนนี้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ทางช่องก็ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีความคืบหน้าหรือสิทธิประโยชน์เรื่องอันใด ทางช่องก็จะเอามาลงเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอีกนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ